สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง M A D Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาลอง สุ่มดูนะครับ ว่าผมจะได้ สามพัน เอ้ย สามร้อย สปินไหม ผมคาดไอ้ ไอ้หัวกระต่ายนี่อันเดียวนะครับ ตาละคูณสามพอ ลองดูนะครับ เริ่ม จะโอ้ยไม่ได้ คูณสองก่อนครับ เบาๆ เดี๋ยวสปินหมด โอ้ย ไม่ได้สักทีครับ เกาะอีกแล้ว ไม่อยากได้เลยเกาะ มาลุ้นกันนะครับ ผมมีเรียบร้อยครับ จัดไป งานนี้ต้องมาครับ เจอที่บ้านใครไม่รู้ก็ขอโทษด้วยนะครับผม สามร้อยสปิน หวานหมูเลย มู ได้แล้ว ผมจะเดิมพัน คูณห้าดูนะครับ เพราะบ้านตอนนี้ผมเวลสามสิบห้า คนอื่นเขาแซงผมไปตั้งเยอะแล้ว คูณห้าดูนะ เริ่ม ไม่ได้ จัดไป จัดไป โล่อีกแล้ว ผมไม่อยากได้โล่เลย ไม่ได้ ไม่ได้ สองพันหนึ่ง ไม่ได้ แปดหมื่น ตอนนี้ก็หมดไปแล้ว หกสิบเจ็ดสิบเพชรได้มั้งครับ ต้องสร้างบ้านครับ มีเงินก็ต้องสร้างบ้านอีก ใครขาดอะไรบอกผมได้นะครับ ไอ้ของ ผมมีเยอะอยู่ ขาดตัวอะไร แต่ผมขาดช็อกโกแลตแท่ง ผมยังซุ่มไม่ได้เลย ใครต้องการอะไรก็ ทัก เฟซมาบอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ นี่ครับ ขาด ใครขาดอะไรก็บอกได้นะครับผม หมุนต่อครับ ยี่สิบ เดิมพันตาละสิบตัวครับ ใจดู กระต่ายเยี่ยมครับ โอ้โห ร้อยสิบ ฉลุยเลย สิบสองจุดห้า เอ็ม โอ้โห ตาแรกได้เลย เริ่มพัน เยี่ยมครับ ผมจะลองลุ้นดูนะ ผมจะได้ สี่ร้อยสปินไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็สร้างบ้านก่อน ไม่มีอะไรทำรอจัดต่อครับ ไม่รอช้า โอ้โห เมื่อกี้ได้หูหูกระต่ายคุ้มเลยครับผม โอ้โห หูกระต่ายไม่มาอีกอันหนึ่งล่ะ หูกระต่าย โอ้โห เงินรุ่นหูกระต่ายเนี่ย ไม่โจมตีล่ะ ว่นเรียบร้อยครับ ดูดิผมจะได้เท่าไหร่ แม่นไหม ไปสองล้าน ไปห้าแสน คูณสิบดูครับ ดูถ้าจะได้เท่าไหร่ครับ สามสิบกว่าล้านได้แน่เลย นั่นไง โอ้โห บวกสี่สิบ จะได้อะไรเนาะ โอ้โห ห้าสิบ เอ็ม แปด เอ็ม ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ผมต้องรีบสร้างบ้าน เดี๋ยวพวกมาปล้นผมอีก ผมมีบ้านอยู่ สร้างต่อ สร้างต่อ ยิ่งขาดแคลนบ้าน เหลือเรืออีกอันเดียวผมก็จะครบบ้านแล้วเนาะ จัดต่อครับ ไม่รอช้า น่าปล้นมากครับ สิบสาม เอ็ม นี่ คงจะได้พันร้อยกว่า เอ็ม เรียบร้อยครับ จัดไป ห้าสิบ เอ็ม ก็ยังดี หนึ่ง สอง เอ้า อื้อหือ จะได้ของ สี่สิบล้าน ก็ยังดีนะครับ โอ้โห เกือบเลยตรู น่าจะ พอดีนะครับ เงินน่าจะพอดี เรียบร้อยผ่านแล้วบ้าน เอาขาดอะไรเหรอ อ๋อ เดี๋ยวตอนนี้ ตาเดียวพอ อ้าวจบตีอีกแล้ว บ้านหลังนี้แล้วกันครับผม ผมไม่รู้บ้านใครผมขอโทษนะ อ่า มีเขามีโล่นี่หว่า เรียบร้อยครับ ผ่าน ด่านสักที บ้านสามหกแล้ว ผมจะซุ่มให้หมดเลยครับ ว่าจะได้ถึง สี่ร้อยสปินไหม ผมต้องการไอ้หมวกอีกประมาณสัก เจ็ดสิบอัน เดี๋ยวผมลองดูนะครับ จัดไปตาแรก ค้อน ค้อนก็มาครับงานนี้ เขาไม่ต้องมีโล่ ไม่มีโล่ดิ เรียบร้อย เสร็จผม อืม บวกไปครับ ยาวๆ ยี่สิบ ก็ขาดอีกห้าสิบกว่าอัน ถ้าผม ถ้าผมได้สปินสี่ร้อยเนี่ย ผมจะลงตาละยี่สิบเลยนะครับ เพื่อท่านผู้ชม ได้ปนครับ งานนี้ ต้องมาครับงานนี้ หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน เรียบร้อยครับ จัดไป โค แย่งได้ คูณสิบไป หกสิบหก เอ็ม อื้อหือ บวกกันยาวๆครับ เรียบร้อยผมได้ สี่ร้อยสปินแล้ว จัดไปครับผม มีกำลังใจ ตีบวกต่อ ตอนนี้ผมก็ไม่อะไรแล้ว ผมรีบสร้างบ้านดีกว่า เดี๋ยวเงินหมด <laughs> ชอบมีคนขโมย จะต้องรีบสร้างให้เกิด ให้เงินหมด จะได้เขาขโมยไม่ได้ ตอนนี้ดวงกำลังมาครับผม สร้างยาวๆ มาครับ ตาละยี่สิบ ลองดูว่าผมจะได้อะไรมั่ง จัดไปครับ ค้อนก็มาครับงานนี้ โอ้โห สุดยอด เขาต้องมีนั้นแน่เลยผมสุ่มด้วย โอ้ ไม่น่ารอด เขามีโล่ได้เลย นั่นไง มาครับ ยาวๆ ผมอยากได้บอลมากเลยตอนนี้ คูณยี่สิบ โอ้โห คอนมาอีกแล้ว นี่ครับ โจมตีไปเลย โล่อีกแล้ว โอ้โห อันนี้คืออะไรเนาะ เราจะได้อะไร ได้อะไรอ่ะ โอ้ หนึ่งเค เอ้า ได้อะไรเหรอ งง ไม่สนอะไรแล้ว ผมก็จะสร้างบ้านอย่างเดียวแล้ว ผมอยากได้ไอ้นั่นอย่างเดียวอะ หูกระต่ายอะ โล่ผมไม่เอา ผมเต็มแล้ว หูกระต่ายมาครับ งานนี้ หูกระต่ายต้องมาแล้ว จังหวะนี้ หูกระต่ายต้องมาให้ผมแล้ว โล่ผมไม่เอา จัดไปต่อ แปดล้าน อ้าว สปินผมหมด เผลอเล่นจนหมดจะหมดแล้ว ได้มั้ง สิบสี่ล้าน อือหือ นั่นเงินผมไม่มีถึงนี่เลย โอ้ยเงินไม่มีถึงตายแล้ว งานหยาบครับ สปินหมด โอ้ยหมดได้ไง สปินหมด เอาว่าถ้าเกิดผมได้สปินมาใหม่ เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปให้ดูใหม่นะครับ ผม ตอนนี้สปินหมดหมุนเพลิน เดี๋ยวผมจะใกล้ๆ ถ้าเกิดผมจะได้ใกล้ หนึ่งเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดู ก็สำหรับสำหรับตอนนี้ก็ ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ M A D Channel ด้วยนะครับ ผมเพิ่งหัดทำ YouTube ผมเดี๋ยวผมจะลงทุนซื้อคอมมา stream พวก Free Fire พวกเกม Call of Duty อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไอ้สปินฟรีรายวันให้นะครับผมเป็น โหลดได้ทาง Play Store เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้แล้วโหลดนะครับ บ๊ายบาย